ทำไมสถานที่มันคุ้นๆวะ มันจะเป็นดันที่เคยมาแล้วแต่ว่า โอเคไปกันต่อ เมื่อกี้เราไปคุยกับ ซอมบี้ที่อยู่ตรงดันอันหนึ่ง ใช่ดันหรือเปล่าเหมือนจะเป็นถ้ำเฉยๆ แล้วมันก็ สวบเราแล้วเราก็มาที่นี่เว้ย ตรงนั้นมันมีไฟสีแดงๆ วิเดี๋ยวนะ มันผีเจ้าสาวปะแก <laughs> แกว่าใช่ปะ แกว่าไส้ปะ ส้นว่าไส้หุยนี่มันตะขอห้อยห้อยคนหรือ อันโน ไปเว้ยไม่สนเว้ย คุณคะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ ไม่ ขอดูนะขอดูเดี๋ยวเพิ่ง no อุ้ย กำลังตามเรามา ใช่ไหม ตามเรามาแล้วแกมันตามฉันมาแล้ว เออเออ หรือว่ามันจะเป็นอันเดิมวะที่มันเป็นลูปอะ ถ้ำลูปอะเหมือนเลย ฉันว่าใช้เวลานานแน่นอนมึง18กล่อง 18กล่อง อันนี้ เอากล่อง เห็นไอ้วิงวับปะ มันนับปะเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจจริงเมื่อกี้ตกใจจริง เฮ้ย กล่องใหญ่กล่องเล็กมันนับหมดเลยวะ มันมีกับดักด้วยโอเคเมื่อกี้มันไม่ลงมาเหอะ กูลืมจังหวะเมื่อกี้ลืม <laughs> Again and again. <laughs> Go go go. รอบที่3ละ <laughs> กูลงลิฟต์รอบที่3ละ เฮ้ย เฮ้ย โอเค จะแวะซ้าย ไป ปุ๊บ ปัง ไป อย่าช้า <laughs> ถึงว่าวะ คือลืมดูว่า มันมีประตูอยู่บานหนึ่งป่ะนะ ไม่มี เฮ้ยมันมีเหรอ ไม่รู้อะไปละรอแล้วเว้ย มันเหมือนจะลูปจริงๆนะนี่ ไม่อยากเลย ถ้าพูดเสียงมันแปลกๆคืออมลูกอมอยู่เนอะ เฮ้ย ที่นี่โอ้ยมา เฮ้ย ชิป โนแป๊บนึง มันต้องมีกล่องสมบัติแน่นอนในนี้ นี่ไง
成我署名。
ไงไง ไงกูว่าเฮียแล้วนะ อือหือ มึงกูการมันไม่ได้ มันคือนู เงี้ยเว้ย เฮ้ย เย้ไม่ต้องไปเกิดตรงนู้นแล้วเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ว้า <laughs> มันเคยหักคอกูไปแล้วไม่กล้าเดินเข้าไปอ่ะทำไงอ่ะ เฮ้ยหายไปแล้ว เขาจะมาหักคอเราทำไมอ่ะเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย สอกนะสอกนะ ไม่เข้าไปได้ปะ เอ๊ะ อันนี้คือที่ของคนเมื่อกี้ปะ คิดแบบไม่คิดอะไรเลยอ่ะ ก็คือเขาให้เราลงไปอีกทีหนึ่งเว้ย ใช่ไหม <laughs> ไงดีวะลูกสาว ด้วย ลูกสาวมามีว่ามาถูกทาง เฮ้ยมันมีว่าถูกทางแล้วจริงๆดาวใครมันสะอาดจัง โอ้ยมันเล่นเล่นลูปกับเราอีกแล้ว ดูยังไงก็กับดักปะ แผ่นดินไหวเอ้ยแผ่นหินสั่นไหวทางเดินเดียวกันนำสู่ไปเส้นทางที่แตกต่างวน กลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีทางออกเพียงทางเดียวเท่านั้น มันบอกว่า อ๋อมันไม่ใช่คำว่าขวามันคือ right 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 เหรอถูกต้องถูกต้องเหรอ How กูละเหนื่อยกับเส้นทางลูปเยอะ แล้วไปไหนต่อวะ หรือมันให้เราลงมาอีกรอบ ทำแบบเดิม เหี้ยตกใจ ไม่ลงมา <sighs> แป๊บนึงนะ อย่าหันกลับไป โอเค ผมเชื่อ ผมเชื่อ อย่าหันกลับไป <laughs> เจเขาตามกูมาเหรอ บอกทีว่าไม่ใช่ แล้วไอ้กล่องเมื่อกี้เราก็คือได้ไหมวะ ว้า มึงละอีเจมาอยู่ตรงนี้แล้ว สู้ๆเว้ย วิ่งวิ่ง โอ้ย ใครซีกู เห็นไหมตอนที่เราตายมันจะมีกล่องหนึ่งอยู่ตรงประตูฝั่งโน้นเว้ย แล้วมันคือตัดเลยเราไม่ได้เลยเหรอเลี้ยว ใคร มึงเจมา ฮะ ลงเหรอ อุ้ย เฮ้ยยก What? เฮ้ยกะมันเล่นแป๊บเดียว แล้วกูมาเจอ quest นี้ตัวนี้ บอกนะว่ากูต้องเดินสวนกับเจจริงๆอ่ะ หัวใจหมด เฮ้ย อ๋อ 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 กูว่าและปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไร เห็นสักที โอเค เดี๋ยวลองไปทางนี้นะ หวังว่าจะไม่ตาย สาธุบุญ โอเค วันนี้แหละ เฮ้ย นี่แหละ เหมือนเดิมเลย นี่ไง โอเค ปึ้ง เดิน ปึ้ง เดิน โอ้ย เดิน ไม่ เจ๊ขอร้อง อย่าทำหนู กูโดนละ ไซโยนาระ ใครจะรู้ว่าเจ๊อยู่ตรงนั้น ใครจะรู้ โอ้ มึงกูต้องเริ่มใหม่เหรอ โอ้ย มึงตรงนี้โดนกูตลอด เฮ้ย ทำไงวะ ประตูมันไม่เปิด เห็นปะ เอ๊ะ เอ๊ะ กูว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เหรียญนี้มันให้เรามาเก็บกล่องเฉยๆวะ แล้วห้องนั้นที่อีเจอยู่คือกูก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เพราะแบบ กูรกมาก ฉันว่ากลับเถอะ โอ้ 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 จะลงพื้นหรือยังไงดีวะ ตอนนี้เชื่อป่ะว่า ลืมหมดแล้วว่า กูมาจากทางไหนเส้นทางไหนคือกูต้องไปอะไรอย่างงี้ลืมหมดละ จำไม่ได้ละ ลงมาเลยลูก มีหนู แล้วก็หนูมันเห็นกู ฉันทำได้มันก็แค่ลูปเราจะกลัวอะไร มันก็ลูป กูอยู่ส่วนไหนของลูปแล้วก็ไม่รู้ กูอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่มีภาพไม่มีภาพไม่มีกล่องใหม่ให้กูด้วยเราอยู่ลูปเดิม ไอ้ ถูกทางแล้วเว้ย ใช่เราต้องบอกตัวเองว่าเรามาถูกทางแล้ว ถูกแล้วจริงๆใช่ไหม3กล่อง เราอาจจะต้องเป็นที่แผ่นหินอีกรอบนึง อันนี้นี่มันลูป2สัตว์ กูต้องวนกี่ลูปคะ อันนี้ประตูเปิด มันลูปแรก ลูปแรกมันไม่ใช่ลูป2มันลูปแรก ลงตึมวิ่ง ตึมวิ่ง ตึมวิ่ง ท้อ เป็นชั่วโมงลูปเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ย ปล่อยไปเถอะ เฮ้ย นี่ไม่มี อันนี้ อันนี้ กูต้องไปทางไหนครับเนี่ย อันนี้ไม่น่านะ น่าจะเก็บไปหมดแล้ว เฮ้ย มันให้เราลง หรือมันให้เรา วิทำไมทางมันเยอะจังอ่ะ นี่มันลูปสองนี้ใช่ไหมอ่ะ กำลังอยู่ในวังวนฉันกำลังอยู่ในวังวน กำลังเสียสติ กำลังเสียสติแล้ว กูอยู่ไหนเนี่ยกูมาจากทางไหนคะเอาแล้วไง เอ้ยคุณมาจากทางไหน ดีอ๋อเรามาจากทางนี้ใช่เรามาจากทางนี้ ขอส่องกันส่องกันส่องกัน ไม่น่าใช่ทางนี้ ทางนี้มันทางเชื่อมอันนี้ <sighs> เหนื่อยนะเหนื่อยไหม <laughs>